นี่อย่าลืมกด subscribe ให้เขาด้วยนะ ตอนนี้มีเสื้อวันหยุดสุดฟินมาขายแล้วนะ ถ้าอยากมาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา ซื้อเลย อยากขาย สวัสดีค่ะ มาพบกับสาวันหยุดสุดฟิน ช่วงรีวิวที่พัก วันนี้สามีที่พัก ราคาเริ่มต้นที่หลักร้อย พร้อมอาหารเช้า มีสระว่ายน้ำและก็ยังใกล้กับหาดแม่รำพึงอีกด้วยค่ะ อยู่ด้านหลังของสาแล้ว ที่พักนี้มีชื่อว่าโรงแรม เดอะเกรท ระยอง จังหวัดระยองค่ะ ก่อนที่สาจะพาทุกคนเข้าไปดูบรรยากาศด้านในและก็ห้องพักอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วถ้าที่พักร้านอาหารสถานที่ท่องเที่ยว รวมถึงใครมีสินค้าอยู่ในมือ อยากให้สารีวิว ติดต่อเข้ามาที่ Inbox Fanpage Facebook วันหยุดสุดฟินที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ ตอนนี้ไปดูกันเลยค่ะ
เดอะเกรทระยองตั้งอยู่บนถนนเลียบหาดแม่ลำพึง อำเภอเมืองระยอง จังหวัดระยอง เป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้กับทะเลมากๆ เพียงเดินออกมาจากที่พักประมาณ 150 เมตรเท่านั้นก็จะเจอชายหาดแล้ว ห้องพักทุกห้องรวมอาหารเช้าแบบบุฟเฟ่ต์สิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน มีสระว่ายน้ำและเครื่องดื่มบริการริมสระราคาไม่แพง เริ่มต้นเพียง 35 บาทเท่านั้น มีบริการเช่าเตาปิ้งย่างชุดละ 200 บาท ที่จอดรถกว้างขวางและยังใกล้แหล่งท่องเที่ยว เช่น หาดแม่ลำพึง อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า สถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง ปางช้างระยอง และที่อื่นๆ อีกมากมาย ซึ่งภายในจะเป็นยังไงบ้าง ตามไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะสาพาทุกคนเดินขึ้นมาชั้นบนแล้วนะ ซึ่งโรงแรมนี้นะคะจะมีทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันค่ะ และราคาห้องมาตรฐานเริ่มต้นอยู่ที่ 700 บาทก็คือพักได้ 2 คนค่ะ แล้วก็ห้องที่สาจะมาพักเนี่ยเป็นห้อง 202 อยู่ชั้น 2 พักได้ทั้งหมด 3 คน ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,200 บาท และยังมีห้องแบบ Family เลย คือพัก 4 คนค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1,900 บาทค่ะ ตอนนี้เข้าไปดูห้องพักกันก่อนเลย พอเปิดประตูเข้ามานะคะ นี่สไตล์ห้องเขานะ โอเคมากๆ กว้างขวาง น่ะ3 คนใช่ไหมนี่ไง มีเตียงเล็กให้1เตียงก็คือ3 ฟุตครึ่ง แล้วก็เตียงใหญ่เลย king size นะ อีก1เตียงชอบมากคืออะไร หมอนเยอะ มีผ้าห่มกับผ้าขนหนู เรียบร้อยวางไว้ตรงนี้เลยนะคะ ส่วนฝั่งนี้นะคะ หน้าทางเข้าก็คือตู้เสื้อผ้าเปิดออกมานะคะ สามารถแขวนเสื้อผ้าได้มีไม้แขวนให้ ตรงนี้มีชั้นวางของเพิ่มเติมให้อีกนะคะ แล้วก็ตรงนี้ค่ะ สามารถนั่งแต่งหน้าได้ก็คือโต๊ะเครื่องแป้งหรือว่าเป็นเก๊ะสามารถเก็บของได้หรือจะนั่งทำงานก็ได้เช่นกันนะ ตรงนี้นะคะเขามี ปลั๊กพ่วงเพิ่มให้ด้วยสำหรับบางคนไม่มีก็สามารถมาใช้ได้นะคะทีวีจอแบนรีโมทพร้อมนะคะแล้วก็มีที่วางของอีกถือว่าโอเคกว้างขวางมีโต๊ะให้เรานั่งทำงานเยอะมากห้องนี้เป็นห้องแอร์นะคะมี Wi-Fi ให้ด้วยอ้อมมาทางนี้นิดนึงค่ะนี่ คืออะไรตู้เย็นนะ และไม่ได้ตู้เย็นเล็กๆเลยใหญ่มากน้ำตามจำนวนคนค่ะด้านบนมีอุปกรณ์นะคะมีทิชชู่ให้ถึง2ม้วนด้วยกันเนาะ การน้ำร้อนสำหรับบางคนติดกาแฟไงอยากกินโอวัลตินตอนเช้าสามารถชงได้เลยผู้หญิงอย่างเราขาดไม่ได้ค่ะบางคนลืมออกมาเหมือนสานี่ค่ะมีไดร์เป่าผมให้ด้วยแล้วตรงนี้นะคะสามารถนั่งกินข้าวได้นะ และก็เป็นหน้าต่างกระจกที่มองลงไปนะคะเห็นวิวคือวิวอะไรรู้ไหมวิวด้านหน้าโรงแรมที่มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านล่างนั่นเองค่ะเปิดประตูเข้ามานะคะห้องน้ำของเขาอยู่ตรงนี้เลยมีที่ล้างมือตรงนี้กระจกพร้อมกับอุปกรณ์วางใส่จานแบบนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้คืออะไรปลดทุกข์นะตรงนี้แล้วก็ ไม่ต้องกลัวหนาวนะคะเพราะมีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะอันนี้โซนห้องพักหมดแล้วนะคะเดี๋ยวสาจะพาทุกคนไปดูสระว่ายน้ำกันค่ะ ตอนนี้นะคะสักพาทุกคนมาอยู่จุดนี้ซึ่งอยู่ด้านหน้าของโรงแรมค่ะไฮไลท์เลยก็คือสระว่ายน้ำค่ะอยู่ตรงหน้าแล้วนะถือว่าโอเคนะโค้งสวยสะอาดน้ำใสค่ะตรงนี้ก็คือสระผู้ใหญ่แล้วก็มีสระเด็กนะน้องๆหนูๆเล่นอยู่ด้านหลังค่ะเปิดบริการทุกวัน8โมงเช้ายาวไปจนถึง3ทุ่มเลยนะคะ นอกจากจุดนี้แล้วนะยังมีอีกหนึ่งไฮไลท์ค่ะเดี๋ยวสาจะพาทุกคนเดินออกไปนิดเดียวเองค่ะข้ามถนนไปแล้วก็เจอหาดแม่รำพึงแล้วไปกันเลยค่ะ อันนี้นะคะสาก็พาน้องอาชีนะและทุกๆคนเดินออกมาจากที่พักนะคะ ประมาณสัก100 เมตรเนาะปากซอยของเรานะคะ จากที่มองเนี่ย คือมีร้านค้าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ จะเป็นอาหารซีฟู้ดส่วนขวามือเนี่ยมันก็จะมีพวกร้านของชำอาชีจับมือมาครับเดี๋ยวเราเดินข้ามถนนกัน และเซเว่นอยู่ไม่ไกลมากนะคะเนี่ยเรามองเห็นป้ายเนี่ยเลข7อยู่ตรงเนี้ย ก็เดินไปสักประมาณ100 เมตรไม่น่าจะถึงนะเนี่ยตรงเนี้ยใกล้ๆเลย หากใครไม่ได้ทานอาหารเนาะก็แวะจุดนี้ได้มีหลายร้านเลือกได้เลยเนาะ ด้านล่างของเราเห็นไหม เพียงแค่เดินข้ามถนนจากโรงแรมถือว่าไม่ไกลนะเดินลงมาแล้วก็เจอละเดินลงมานะคะนี่ก็คือหาดทรายแล้วก็คือแม่ลำพึง นี่ค่ะมีเช่าห่วงยางแล้วก็จะมีเตียงผ้าใบแบบนี้ค่ะก็คือเป็นของร้านค้า ก็เลือกเอาละกันว่าจะนั่งโซนฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็คือ ทานอาหารก็นั่งฟรีเนาะเนี่ยเดินตรงไปแต่ถ้าบางคนไม่ทานอาหารนะอาจจะแบบมีบริการเนาะเช่าเตียงผ้าใบราคาเท่าไหร่ก็ลองติดต่อตามร้านค้าที่เราไปนั่ง ตอนนี้นะคะด้านหลังของศาลนี่ก็คือทะเลค่ะถือว่ามีพื้นที่ที่แบบค่อนข้างกว้างนิดนึงนะหาดทราย ยังขาวสะอาดอยู่เนาะแต่อาจจะมองเห็นไกลๆเนี่ยอาจจะมีขยะบ้างปะปายแล้วก็จะเห็นคนเนี่ยค่ะลงมาเล่นน้ำกันแล้วตอนนี้เป็นเวลายามเย็นค่ะแดดไม่มีบรรยากาศดีๆวิวดีมาก เนี่ยเห็นไหมคะพาครอบครัวมานั่งชมวิวปิกนิกกันได้เลยเนาะ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะเมื่อคืนสักก็นอนหลับสบายมากๆเลยนะและตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าแล้วค่ะซึ่งวันธรรมดานะจะเสิร์ฟเป็นจานๆแต่วันนี้ค่ะสาพักในวันหยุด อาหารมาแบบไลน์บุฟเฟ่เลยจ้ะทานได้บริเวณล็อบบี้ชั้นหนึ่งนะคะอยู่ด้านหลังของสาค่ะตั้งแต่เวลา 7 โมงเช้าจนถึง 10 โมงเลยนะคะเรียกว่าอิ่มกันจุกๆไปเลยค่ะ โดยส่วนตัวของสาแล้วนะคะ ที่พักแห่งนี้นะก็คือราคาห้องพักเนี่ยสุดประหยัดมากๆเลย รวมอาหารเช้าแล้วด้วยค่ะ ห้องพักกว้างสะอาดนะคะ แอร์เย็นแล้วก็มี Wi-Fi ฟรีด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วย และก็ใกล้กับหาดแม่รำพึงค่ะ โดยรวมคือดีมากๆเลยนะคะ แต่ที่นี่นะคะไม่อนุญาตให้สัตว์เลี้ยงเข้าพักนะคะ แล้วก็อาจจะลำบากต่อผู้พิการนะ หรือว่าผู้สูงอายุค่ะ เพราะว่าไม่มีลิฟต์เป็นโรงแรม 4 ชั้นที่ต้องเดินขึ้นไป แต่สาก็แอบเห็นนะคะ มีผู้สูงอายุมาพักเยอะเหมือนกันค่ะ หากใครนะคะยังไม่เคยมาพักที่โรงแรม The Great ระยอง จังหวัดระยองค่ะ ลองเปิดใจมาพักดูนะคะ โดยรวมคือดีมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้สาต้องขอตัวไปก่อน ก่อนจากกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งให้ด้วย แล้วครั้งหน้าสาจะพาทุกคนไปพักฟินๆที่ไหนอีก ห้ามพลาดต้องมาดูให้ได้ค่ะวันนี้ขอตัวก่อนนะคะ บ๊ายบาย